ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนของดีจะอยู่คู่ควรกับคนดีเท่านั้นนะ <laughs> จะบอกให้คนมีพระเครื่องดีต้องประพฤติดีด้วย
ไม่มีธรรมะแต่พระเต็มอกพระท่านไม่ปกป้องคนเสพ
ความเชื่อต้องแยกให้ห่างจากความงมงายในพิธีบวงสรวงเหรียญหยดน้ำองค์พญานาคของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาที่สำนักงานดอนเมืองที่ผ่านมาได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นเหนือท้องฟ้าและทุกครั้งที่มีพิธีกรรมบวงสรวงพญานาคก็มักจะเป็นอย่างนี้เช่นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายและที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
วันที่ 6 อาจารย์ทำพิธีบวงสรวงองค์พญานาคเป็นเหรียญรูปหล่อได้เงินมาเอามาร่วมบริจาคคนในครั้งต่อไปสร้างพระถวายวัดสร้างโบสถ์คำชะโนดเราทำกันหลายบุญเหลือเกินเพราะว่าแต่ละที่ก็เดือดร้อนหมด
ความเชื่อเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลใครไม่เชื่อไม่ว่ากันแต่คนส่วนใหญ่ทุกประเทศของแถบลุ่มน้ำโขงมักจะได้รับอิทธิพลและตำนานพญานาคอาจารย์ไพโรจน์สร้างเหรียญก็เพื่อนำเงินไปช่วยคนทำบุญแจกสิ่งของช่วยชาวบ้านเป็นต้น
เหรียญองค์พญานาคมีทั้งหมด 6 สีหยดน้ำสีเงินเงินแท้กระไหลทองทองเหลืองทองแดงสามกษัตริย์เงินลมดำใครได้ร่วมทำบุญถือว่าทำบุญช่วยเหลือคนจนอีกครั้ง
ความเชื่อกับความงมงายต้องแยกจากกันและที่สำคัญวัตถุมงคลต่างๆเหล่านี้จะอยู่คู่ควรกับคนดีมีศีลมีธรรมเท่านั้น
ผมมีส่วนช่วยกับท่านอาจารย์ในการนำไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ไม่ว่าทางตรงและทางอ้อมผมยินดีที่เป็นสะพานบุญให้ท่านอาจารย์ด้วยครับ
อยู่กับอาจารย์มา
ประมาณ 4-5 ปีได้แล้วครับ 4-5 ปีแล้วครับผม
ชีวิต
ดีขึ้นตลอดครับได้บูชามหายันที่ท่านอาจารย์เขียนให้ชีวิตผมก็ดีขึ้นมาตลอดครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ของดีจะอยู่คู่ควรกับคนดีเท่านั้นสรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ว่าพิธีกรรมต่างๆไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อและเรื่องลักษณะนี้ก็มีอยู่ทุกมุมโลกขอรับคิดดีทำดีประพฤติดีเพื่อบ้านเมืองเราคนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คนที่จะเอาความดีมาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณปรารถนาให้ทุกคนเป็นคนดีช่วยการพัฒนาบ้านเมืองของเรานี้ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ <laughs> จะบอกให้คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คน